เกือบยี่สิบเลย
นี่คือพ่อพ่อพันธุ์วัวชนนะพูดง่ายเนาะเอามาเอามาทำเป็นพ่อพันธุ์วัวลานเนาะ
อ่า ครับเนี่ยพอไปฟางเนี่ย
อืม อืม ประประวัติเป็นไงครับผู้ใหญ่เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
มันก็ชน
ได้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 มานานเนี่ย
ได้มา ตั้งเล็กๆลงมาตั้งเล็ก
เล็กๆอายุอายุวัวประมาณเท่าไหร่
ๆต้องปี
สองปีนะ
ครับ
อืม
เอามาจากใต้จนเข้าป้อนหมดแล้ว
คือคือผู้ใหญ่ตั้งใจจะเอามาเป็นพ่อพันธุ์วัวลานเลยใช่ไหม
เออตั้งใจเอามาทับเป็นงัวลานเลยเดี๋ยวนี้ไม่ได้ตั้งใจมาชนเลย
เนอะ อืมอืม
เอามาก็ไม่ได้ชนเลยปล่อยทับงัว ลานเลย
อืม โอ้เราก็ให้ลูกไปตัวดังๆก็มีตัวไหนบ้างนะ
ตัวดังๆราคาไอ้จมวกเพชร
ก็มี จมูกเพชร
เออแล้วก็ไอ้ ไอ้ฟางทอง
ขวางทอง
ราคาสามสี่แสนแล้วก็ไอ้ ด่างของล้านอีกคนลูกโชว์
ลูกโชว์
อ่าเนี่ย
ลูกเขาหมดเลยเนาะ
อยู่หมด
อืมโอ้เนาะ เออไม่น่าเชื่อนะ พ่อพันธุ์วัวชนแล้วมาเป็น
เออหูฟักเออ
พ่อพันธุ์วัวลานแล้วลูกลูกลูกวิ่งกันเนาะ
ลูกวิ่งหมดทีแรกก็ไม่เชื่อว่าวิ่งเล็กมันหน้าหรอกว่าลูกมันจะวิ่งแต่ออกมาไม่น่า
เออแต่เออเออแต่แรงมันหนาเนาะ
เออเล็กมันหน้าพวกนี้นั่งหน้า
เออปกติ เออ โอ้
นั่งมาหน้าหน้า ทีแรกหนูโอ้ยมันจะวิ่งดิ
อืม
แต่ทีนี้หนูว่าราคามันแพงอะ
ซื้อซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมาเป็นแสนเล็กๆ
เหรอ เพราะเออแต่แต่จริงวัวชนมันแพงอยู่แล้ววัวชนเออวัวชนแพงท่านผู้ชมน่าจะทราบดี
<laughs> มันแพง ถ้าชนเที่ยวต้องเที่ยวเดี๋ยวนี้ตัวเสียแสนเป็นล้าน
เขาหมายความว่าเราวัวชนเหล่านี้ดีพอสมควร
ครับเรามันเพื่อไอ้กองแก๊งนะ
เหรอ
อ่า
ที่ว่าเป็นวัวชนดังๆอะนะ
ครับที่ดังๆเราเราเขาดี
อื ม
ชน
อืม มาอยู่นี่ก็ตั้งตอนนี้ตั้งแต่สองขวบตอนนี้ก็กี่ปีแล้วเนี่ยเนาะตั้งแต่
ตกยี่สิบอ่ะ
เกือบยี่สิบปีเนาะอายุวัวก็เกือบยี่สิบเนาะ
ครับ เกือบยี่สิบอ่ะ
แต่ยังทับได้อยู่ใช่ไหม
ยังทับได้อยู่
โอ้เนาะ
นี่มาทับแม่แก่
อืมนี่นี่เนี่ยสองตัวนี้เอามาทับเราเอามาอะไรเนี่ย
ๆเอามาทับ
อ๋อให้เขาทับใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
แม่แก่ๆแม่เด็ก
นี่นี่นี่ก็แม่แม่แม่เดิดใช่ไหมเนี่ย แม่เดิดอืม อืม
นั่งเหี่ยวหมดแล้วเนี่ยต้องกินอาหาร
เนี่ยเนี่ยครับ เขามีชื่อไหมเนี่ยมีชื่อไหม
เอา ฟักทอง
ฟักทองเนาะเนี่ยพ่อพันธุ์วัวลาน
ครับ
แล้วก็
หูหูมันฟักไง
อ๋อเออหูไม่ใหญ่เนาะ
<laughs>
เออ
เข้าหมดแล้ว เฮี้ยนหมดแล้ว
อืม เขาหลุดนี่เนาะเขาหลุดมัน
ครับติดกินข้าวหลุดหมด
ยี่สิบกว่าปีท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยยี่สิบกว่าปี เนี่ย
ใครว่าไม่วิ่งนู่นไม่เชื่อหรอกวิ่ง
เออ เออเนาะ
เออ คนเอามาไม่ไหม้ก็ว่าจะวิ่งหรือแต่ก็ให้ลูกมาเก่งทุกตัว
อืม นี่ก็ไอ้ฟางกับลูกเขาหน่อยไอ้ฟางหน่อย
ครับ ว่าเสียอาเขาค่ายให้สจทั้งสี่แสนตกสี่แสน
อืมอืม
จมูกเพชรก็ค่ายไปสามสี่แสน
อืมอืมอืม
โอ้ ไอโชว์ก็ตามสี่แสนตามสี่แสนอย่างนั้นนะลูกลูกมัน
หลักแสนขึ้นอัพอะ
ครับหลักแสน
โอ้ เราก็ถือว่าเป็น พ่อพันธุ์วัวชนเอามาทำเป็นวัวลานแล้วก็ประสบความสำเร็จเนาะถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ
ครับ เพราะความสำเร็จ
อืม เออ ลูกเขาก็ที่อยู่ในคอกเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ลูกเขาอะเนาะตัวนั้นนะ เออเนาะ นะครับ คงไม่ขายเนาะเก็บไว้
ไม่ค่ายเก็บไว้เออต้องเก็บไว้
ไม่ขายเก็บไว้เนาะ อืมเก็บไว้ให้เขาเสียที่นี่นะพวกนี้เนาะ
เออไว้เสียเหมือนกันรุ่นรุ่นใกล้ๆเคียงกันลูกชาย ลูกชายลูกสาวเขา
อืม
เลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
อืมครับครับครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือพ่อพันธุ์วัวลาน
ครับ
นะครับของผู้ใหญ่แหลมไร่แตงทอง นะครับ